ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ข่าวด่วน ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่หนึ่ง เรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยทางตอนบน มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายน ถึง สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยในช่วงวันที่ สิบแปด เมษายน ถึง สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน จะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณความอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้ ในขณะที่ประเทศไทยทางตอนบน มีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และมีลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ จึงขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากภัยดังกล่าว โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง และขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง ซึ่งอาจจะเกิดอันตรายจากลมกระโชกแรง และฟ้าผ่าได้ สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายอันจะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วย ประกาศ ณ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไป ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ห้า นาฬิกา หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ